ต้องมาบอกฮอดที่เลย
มาบอกฮอดหม้องเลย
ต้องมาถึงที่
เออ
อดบ่ไหว
อดบ่ไหวแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเอฟ
เอฟ ซีเอฟซีรอ
ซีสิตกข่าวว่าซั่น
แม่น
อืมเอามือนั้นคือว่าให้สองหกมือนั้น
เลขสอบครับสองหกเลขสอบส่วนตัวเป็นเลขฝันนะครับสองหก
ส ค่ะ
แต่ว่าเลขลับตั้งหากนะครับ
โอ
เป็นเลขลับกับมาแต่เมื่อวานนี่แหละครับ
้
พี่น้อง
ค่ะ
มาเมื่อวานนี่แหละ
คือเลขลับมาเมื่อวานนี่ตามนัดเนาะแต่ว่าทางช่องบ่ทันได้ไปทางอันบ้านอาจารย์เพิ่นนั้นอยู่ขั้นละฟังเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอฟ ซี โทรหาวุ่นๆได้ติ
โอ เอฟ ซี เบิกทรัพย์โทรหาเบิ่มเบิ่ม
<laughs> เบิกทรัพย์หายไปไส
เบิกทรัพย์คือบ่ลงว่าซั่น
ว่าติ เออ
คำว่าเบิกทรัพย์เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มา
อืม
อืม
ก็เท่านั้นแหละครับ
อืมก็เลยมาหาเลยพี่น้อง
มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสทางผ่านก็ได้มาหามาแวะ
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี ในช่องเนาะช่องผมเนาะ
ครับ ครับ
ถามมาว่า
อืม
เออเลขสองหกมันเปลี่ยนเป็นห้าศูนย์เหรอหรือศูนย์ห้านี่คือทำความเข้าใจใหม่หน่อยครับ มันคืออะไรครับผมเพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้ทำไง
ครับสองหกนี่เป็นเลขสอบนะครับ
เป็นเลขชอบ
สอบแต่ต่องวดเลยครับ
อืมบ่แม่นเลขลับ
เลขเลขโต
อ
บ่แม่นเลขลับื
เพิ่นชอบ
ม
นะครับ
ไม่ไม่ใช่เลขมีที่มาใช่ไหมอันนี้
ใช่เป็นเลขสอบส่วนตัวนะครับ เลขที่มาต่างหากนะครับ
โอ
ค่ะ
อื้ม
เลขมีที่มามาต่างหาก
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นเลขเปลี่ยน
เลขบ่เปลี่ยน
เลขไม่เปลี่ยนเนาะ
ไม่เปลี่ยน
บ่แม่นเลขเปลี่ยน
เอาเอฟ ซี อย่างงนะครับ เลขไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
อืมเขาถือมาดูบ่ค่ะ เลขลับ
เลขลับมันก็ถือมางวดว่าหันงวดแรกนะครับเพิ่นให้มางวดแรก
ค่ะ
งวดแรกวันนี้งวด
งวดบ่หันเพิ่นให้ตัวใดก็จ้ะ
ให้หกศูนย์ศูนย์หก
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับตัวเดียว
โอ้ ดังเลย
ครับ
ดังทั่วประเทศเลย
แล้วเพิ่นก็ย้ำว่าออกอีหลีเด้อก็ออกอีหลี
โอ้สายลับส่งมา
ครับ
อาจารย์ได้ผู้เดียวเลย
ถือมาแล้วงวดหนึ่ง ครับ เอฟ ซี ก็ได้มันอยู่
บ้า
ครับ
เอฟ ซี ก็ได้หลาย
ก็สิได้อยู่ละติแต่ว่าเป็นงวดแรก
โอ
อื้ ม
อันนี้งวดที่สอง
อืมงวดที่
วันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดนี่แหละครับงวดที่สอง
รอบนี้ล่ะคนรอหลาย
ครับ
รอบเป็นความหวังของประเทศ <laughs> คนรอหลายเด้งวดนี้บ่คือจุงวดเด้งวดที่แล้วคนยังบ่จักนำเนาะ
ครับ
บาดนี้มันเข้างวดนี้เป็นความหวังที่หางเดียว
แม่นครับ
ได้เลขมาฝันดีบ่ค่ะ
ก็บ่ได้ฝันเดะครับแต่ว่าเป็นสำบายใจสำบายใจจั่งใดบุเป็นอิ่มใจ
อืม
ครับ
ก็บ่ได้ฝัน
อา
แต่เป็นอิ่มใจจั่งซี้นะครับ
คิดว่าสิถูกบ่
ก็คิดว่าสิบ่พลาดแหล้วในใจเดะ
เออ
เพราะว่าบ่ฝันแต่ว่าเป็นสำบายใจเป็นอิ่มอกอิ่มใจจั่งซี้นะ
เป็นสิได้เงินว่าเนี่ยคือสิได้เงิน
ก็บ่รู้ แต่ว่ามันเป็นสำบายใจอาจจะได้เงินจั่งใดนะ
ค่ะ เนาะเป็นคือสิได้
แต่บ่ได้ฝันว่าได้นั่นได้นี่คือเขาเจ้าเดะก็เว้าตามความจริง
ค่ะ
นะครับ
เขาว่ารับมีที่มา แต่ว่าบ่มีที่ไปว่าซั่น
ครับ
<laughs> ออกอย่างเดียวว่าซั่น <laughs>
ลับมี ลับมีที่มาแต่ไม่มีที่ไปออกอย่างเดียว
โอ
เพิ่นว่ามาก็ว่านำเพิ่นไปนะครับ
้
ครับ
ค่ะ
อืม สิแม่นบ่แม่นเราก็รอวันที่ สิบหก นี่แหละครับ
ใกล้แล้วจ้ะ
จริงหรือแท้ รอดูกันนะครับ ของแท้
ส่วน
อืม
ของปลอม
ส่วนมากนี่จะเป็นสองตัวหรือสามตัวครับพี่
มีแต่สองตัวครับ
โอ้สามตัวไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
อื
เพิ่นจะให้
ม
อืม
มาสองตัวเด่น
ครับ
สองตัว ตัวเดียว ถ้ามาเลขสองตัวแต่ว่าตัวเดียว
โอ้
อืม
สอง
กลับ
นะครับ
ตัว
เอา
เราก็กลับเอา
ครับ
เม็ดเดียว เว้าง่ายๆเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ
เม็ดเดียวตัวเดียว
ครับผม
ก็คือให้มาแค่สองตัว
ครับ
อืม
บ่หันบ่ให้หลายครับ
อืม จับไว้หลายไปเนาะเลขลับงวดนี่
หางเดียวเองเนาะ
ไปหนองหานว่าหาแผงไหนก็บ่มีครับ
เออ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
หางเดียว
หยิบได้สักใบหรือยังตอนนี้
ได้อยู่ใบหนึ่ง ไปบ่ทันเพิ่น
ว่า
ท้าย
บ่เอาก่อน
<laughs> เบิด
ท้าย ท้ายตัวไหน
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เออ
ครับ
ศูนย์ห้าก็บ่มี
ศูนย์ห้าก็อึด
โอ้ไปบ่ทันหมู่ที่สั่นคนใดเลขมานี่
ไปบ่ทัน
โอ้
โอ้ลับมีที่มากะสิ
คือเบิดไวโพด
เบิดแต่มันดังทั่วประเทศเนาะ
อืม
ครับ
เออดังแฮงเนาะ
ครับ
เป็นนิ่ง
ห้าศูนย์
ครับ ห้าศูนย์
เขาส่งมาให้คือห้าศูนย์เลย
เขาโทรมาบอกเลยครับ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับ ห้าศูนย์ เม็ดเดียว
โอ
บ่ต้องลงทุนหลาย
้
บ่ต้องลงทุนหลายพี่น้อง ตัวเดียวทนๆเลย
ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับ
น้อยๆแค้นๆเลขลับวงในกลับพร้อมบ่จ้า
ครับครับ
ตัวใดก็ค่ะ
ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า นะครับ
โอ้กลับเอาเลย
บนล่างใช่ไหมพี่
ครับ
อืมเมื่องวดที่แล้วออกล่าง
ต้อง แม่น ว่าแต่แล้ว
อืม
ก็ออกล่าง
จุดหยิบลอตเตอรี่ได้อตัวนี้
ครับ
ครับก็เป็นสูตรเป็นเลขสูตรหรือว่าเลขอะไร
บ่รู้นำเพิ่น
หรือว่าเราไม่รู้
บ่รู้นำเพิ่นเด้อครับ
หรือว่าจะเป็นเลขลับอะไรเนี่ยเนาะ
อาจจะเป็น เพราะว่าเพิ่นให้มาส่ำนั้นก็ว่าบ่ชอบเขาเจ้า
มีคนส่งมาให้
อืม
แต่แต่กี้เพิ่นเขาเจ้าก็ถูกหลายงวดแล้วล่ะติ เป็นคนรู้จักกัน
อืม
เป็นญาติกันอย่างนี้แหละพี่
ว่าง่ายๆครับคนรู้จักกัน
อืมอืม
เขาก็ส่งมาให้เรา
ครับ
บ่แม่นผู้อื่น
มีไม่หลาย
คือ
คน
หาง
พี่น้องกันส่งมาให้
คนรู้จักกัน ครับ
ถ้าบ่แม่นพี่น้องเขาก็บ่ให้ซั่นติเนาะ
บ่ให้ครับ
อ๋
ห้าศูนย์ตัว
เยอะ
อ
เดียวเลย
แม่นครับ ห้าศูนย์ ตัวเดียว เม็ดเดียว ตัวเดียวนะครับ
โอ้
ตัวใดก็ค่ะเม็ดเดียว
ห้าศูนย์ นะครับ
ห้าศูนย์
มาจากเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพิ่นว่าร้อยพู้นติครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อย
โอ
เพิ่นมั่นใจอยู่
้
แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นผมก็บ่รู้จัก
กลับพร้อม
และ กลับพร้อม
ศูนย์ห้า
ครับ
บนล่างด้วย
ครับผม
อุ้ยตัวเดียวเนาะ
ครับ
ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
มีไม่หลายหาง
น้อยๆ
พอที่เขาซาว่าเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนนี่คือไม่เปลี่ยน
แคนแคน
บ่มีครับเลขเปลี่ยน
ไม่มีนะ
อืม
ไม่มี
ไม่มีเลขเปลี่ยน
ไม่มี
ไม่มีเลขเปลี่ยน
มีแค่เลขปักเราเฉยๆสองหก
เลขมักสองหกหกสองนะครับ
ส่วนศูนย์ห้านี่เป็นห้าศูนย์นี่เป็นเลขเขาส่งมาเขาโทรมาบอก
ครับเลขลับใครสมให้
อ
โอเคครับผม
ครับปรับความเข้าใจ
ื ม
เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
เลขบ่มีเปลี่ยนนะครับ
อืม บางคนเขาคิดว่าสองหกนี่เป็นเลขมีที่มาไง
ไม่ใช่นะครับ
อืม อืม
สองหกให้แต่ตองวด
ครับ
เป็นเลขมัก
เลขมัก
ครับ
อืม
เลขมักเลขสอบว่าง่ายเลขฝันนะครับ
บางคนเขาดูเขาดูไม่ชัด อืม เป็นเลขฝัน
ครับ
จัดไปหลายไปเนาะเลยครับ เอฟ ซี ทั้งบ้านหูยินก่อนก็สิได้เนาะ
จัดไปกี่ใบแล้วพี่จัดไปกี่ใบแล้ว
ได้จักใบก็เลขครับ
ห้าศูนย์เนี่ย
ใบหนึ่งครับได้ใบเดียวมันบ่มี
มันหาไม่ได้แล้ว
มันเบิด มันเบิดจักสิว่าจั่งใด
อยากได้จักร้อยพุ่นแล้วจ้ะ
อืม
ไปไปหาอยู่เดะครับว่าหามันบ่มี
โอ
อืม
เพียง้ใดก็บ่มีก็เลย
มื้อวานก็หาก็บ่
เบิดเลยติ
มาก็หา
มี
อันผู้ใดมาได้ใบเดียว
ครับได้มาใบเดียว
มันดังหลายเขาเอาก่อน
รู้พร้อมกัน
<laughs>
แต่มื้อมื้อเพิ่นโทรมาก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
รถแผงลอตเตอรี่มาก็มีอยู่ตั้งหลาย
เออ
อืม
เขาเจ้าก็หุ้มเอาเบิด
อืมบ่เหลือหรอ
ครับ
พอ พอปล่อยไปแค่นั้นแหละไม่มีเลยทีนี้เนาะ
ครับไม่มีเลย
หาซื้อไม่ได้แล้วแถวนี้เนี่ย
หาหาซื้อบ่ได้แล้ว
เลขลับมีที่มานะคะ
ครับ สรุปก็คือว่าอุดรนี่ไม่มีขายแล้ว ตัวนี้
บ่มีครับคิดว่าบ่มีเพียงใดก็บ่มี
โอ
ตลาดนัดเขาเจ้าขายหลายก็ถามว่ามีบ่ห้าศูนย์ไม่มีเลย
้
อืม
ครับ อื้อฮือ <chuckles> โอ้สุดยอด
คักคักอีหลีสุดยอดเลย
สุดยอดนะครับผม เอายกให้ดูหน่อยครับ
ครับ
อืมเอา เอฟ ซี รอคอย แขนแขนหางเดียวตัวพี่น้อง
เอา
ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์นะครับ เลขลับตัวครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ
อืม ผู้ใดบ่เห็นกะซื้อบ่ทันหมู่แล้วบาดนี้
อืม
ครับ
หายากเด้เนาะ
ส่วนสองหกเลขสอบส่วนตัวนะครับ
ครับ
ส่วนตัวสอบ
บางบางคนสับสนไง ก็คือเลขลับคือห้าศูนย์เลขมักคือสองหก
ครับผม
อืม ครับ
สองหกให้แต่ตองวัดนะครับ
ครับ
ห้าศูนย์นี่เพิ่นเขาให้เมื่อวานนะครับ
โอ
ที่ผ่านมานะค้รับ
เอาสมมติว่า เอฟ ซี อยากจะทักหาส่วนตัวอย่างนี้ได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
อ๋อ บอกบอกหน่อยครับผม
เบอร์เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
ครับ
เก้าสี่แปด
ครับ
หนึ่งสองหกแปดนะครับ
โชคชัยนะครับ
โชคไซนะครับ
อืม ก็ลองทักหา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าสี่แปด
ครับ
หนึ่งสองหกแปดนะครับ
ครับ เพราะว่าเราอยู่ไกลกัน
อืม
ครับอยู่ไกล
ครับบางที
อืม
มันไม่ได้ไปอย่างนี้นะ ก็ลองทักหาพี่โชคชัยดู
ครับ
นะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อนี่ก็ได้โชคแล้วแหม
ครับ
โชคไส้วันนี้แหมพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
ได้โชคก็ได้นี่เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณได้หลายเอาโชคมาฝาก
คร
ครับขอบคุณ
เอฟซี
ับ
ครับ
นะคะ
โชคมาส่งถึงบ้านเลย
ครับ
<chuckles>